สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินรอต่อแถวอันเนี้ยจะถ่ายรูป จุดเช็คอินนะจ๊ะ แต่คนเยอะมาก ถ้าใครมาแล้วต้องมาตรงนี้จุดเช็คอินเนี่ยยายพินรอมานานมากแล้วจ้ะ ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ถ่ายจุดเช็คอินนี้แสดงว่ามาไม่ถึงเขาวงจ้ะ ยายพินมาแล้วแล้วขึ้นกินข้าวต้มสองถ้วยแล้วน่ะ อิ่มละตอนนี้ก็รอถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็จะกลับแล้วเดี๋ยวก็จะลงละ นี่จ้ะใกล้จะถึงคิวยายพินละ อีกสามสี่คน นี่จ้ะ ถึงคิวยายพินละแค่นี้ก่อนนะ แฟนคลับรอแป๊บนึงเดี๋ยวยายพินจะไปถ่ายละ นี่จ้ะเสร็จละเรียบร้อยได้ถ่ายละ ตอนนี้ตีสองกว่าแล้วจะตีสามแล้วรถยังมีเข้ามีออกอยู่เลยนะน่ะที่ถนนเส้นแดงๆอ่ะคือไฟรถเข้าจ้ะ ตีสองแล้ว ถนนเส้นแดงตัดนู้นคือถนนไอ้นี่เส้น เส้นใหญ่อะพหลโยธินนะจ๊ะ พหลโยธินนะเส้นไกลอะ เดี๋ยวยายพินขอตั้งหลักลงก่อนนะจ๊ะไป คนเยอะมากมากมาก ตีสองตีสามแล้วคนลพบุรียังไม่นอนกันเลยแต่ฟังจากเสียงที่เขาบอกกันเขาคุยกันแอบฟังเขาเข้ามากันแต่จากต่างจังหวัดทางนั้นเลยมากันไกลๆจ้ะ ตอนนี้ยายพินก็จะเข้าแถวอยู่เนี่ย เข้าแถวไหว้พระสวยๆเนี่ย แต่ขอบอกว่าคนเยอะมาก ยายพินก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้จ้ะ จุดชมวิวข้างบนจ้ะ สวยงามมากคุ้มค่ากับที่เราเหนื่อยอะ ยายพินอยู่นี่ไงลูกชายยายพิน อ่ะอันนี้จุดอยู่นี่เขามีถ้ำให้เข้าด้วย ทางลงถ้ำ ไอ้นี้ที่ข้างบนนะข้างบนนะเป็นที่ไหว้พระเนาะแต่ข้างล่างจะมีบันไดลัดลงมาหน่อยนึงอะเล็กๆลงมาเนี่ย อันนี้คือถ้ำทางลงถ้ำ อาจจะไม่มีใครมาถ่ายให้ดูนะไอ้ที่สวยๆยายพินไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกยายพินก็พามาดูไอ้ที่ขี้เหร่ขี้เหร่อะ สมหน้าสมตา อีถ้ำลึกนะเนี่ย ทางลงถ้ำ ทางมันอาจจะชยกชยกหน่อยถ้ายายพินก็เดินสเปะสปะแต่พอขาก็ไม่ดี โอ้มทางลงถ้ำนี่ อุ้ยโอ้โหเกือบไปตกตะลุก ทางทางบันไดมันไม่เท่ากันไง สะดุดขาตัวเองเลย นี่ไง มาไหว้พระตรงนี้ มาขอพรพระตรงนี้ข้างล่างดิจ้ะใช้เสียง จ้ะ จ้ะ นี่นะ มีมาขอพรข้างล่างด้วยจ้ะ มาเขย่าเซียมซีสักหน่อยสิ ขอกลับขึ้นจากถ้ำก่อน ยายพินเคยมาแต่ไม่เคยลงมาถึงถ้ำนะ มาก็อยู่แต่ข้างบน โอ้เราเพิ่งรู้ว่ามีถ้ำ ถ้ำแม่นาง ชื่ออะไรนะแม่นางแสงจันทร์หรืออะไรนะแม่นางนมประจันอะไรเนี่ยยายพินก็จำไม่ได้หรอกเนาะ ตำนานเขามีอยู่จ้ะ โอ้ยนี่แหละ ขึ้นก็จะลงตกลงก็จะ ลงก็จะล้มขึ้นก็จะล้ม นี่นะจุดชมวิวตรงนี้ ไป ไปกัน จ้ะ ไป ขึ้นบันไดข้างบนก่อนไป ตู้ใส่แผ่นดวงที่ว่าให้เขียน แผ่นดวงโภคทรัพย์นี่พินเอาขึ้นมาจากข้างล่างด้วยเอาใส่ตู้นี้แหละมั้ง จุ๊บแผ่นทอง ไปจะพาไปไหว้พระอีก เยอะมากข้างบนเนี่ย คุ้มกับค่าที่เราปีนขึ้นมาเหนื่อยนะอากาศเย็นมากจ้ะ ไป นู่นจ้ะรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างบนนั่นนะจ้ะ คนเยอะมาก ยายพินคิดว่ากว่าจะลงถึงข้างล่างก็จะประมาณตีสี่ได้มั้ง เพราะลงน่าจะช้าเพราะยายพินขาไม่ดีจ้ะ ยายพินเสี่ยงเซียมซีได้เลขสิบสามนะ ไม่ได้ใบหวยนะขอไปดูก่อนจ้ะ นี่จ้ะ บูชารอยพระบาทเสร็จก็กลับกัน สวัสดีจ้ะยายพินพาลงแล้วนะ จะสว่างแล้วกว่าจะถึงบ้านก็จะจะลงถึงข้างล่างก็ตีสี่พอดีไปตามยายพินมา
ถ่ายหน้าบันไดซุ้มไหม
ฮะ
นี่ซุ้มข้างบนไง
บรรยากาศตอนขึ้นกับตอนลงไม่เหมือนกันเลย ตอนลงยายพินตอนขึ้นน่ะคานขึ้นเลย
พูดถึงแล้ว โอ้ย ใจเย็นน้องเดี๋ยวกิ้งนะ จะถึงยอดอยู่แล้ว
ลูกชายเดินดักข้างหน้าลูกสะใภ้เดินกันข้างหลังกลัวยายพินล้ม คนยังเยอะมากจ้ะ ที่ยายพินไม่กล้าถ่ายตอนขาขึ้นให้ไปกลัวอายจ้ะขึ้นไปกลัวจะขึ้นไม่ถึงแล้วจะอายเพื่อนๆจ้ะ แต่นี่ขึ้นถึงแล้วเลยถ่ายขาลงให้ดูจ้ะ